ครับสวัสดีครับผมดีเซลเล็กเพชรยินดีครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็2-3 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่เดิมเลย
เพชรยินดี ครับ
มีใครช่วยเป็นผู้ปกครองซ้อมไฟต์นี้
ก็หลายคนครับช่วยกัน
เพื่อพี่ๆน้องในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
ครับผม 26ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้หมดครับ
<laughs> วันนี้เรียนมาต้องเจอรุ่นน้องนะ
ครับผม
ดอกไม้ป่ายังไม่เคยต่อยกัน
อย่าง
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเกมต่อยน้องมายัง
ครับ
น้องมวยสไตล์
ก็มวยซ้ายครับหมัดหนักครับ
วันนี้มาเจอรุ่นน้องเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ครับผม ก็เหมือนเดิมครับ
ต่อยตามสไตล์เรามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขเขาเบอร์ทีเนาะ
ครับผม ครับผม
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ชายโทน
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนน หรือน็อก ชนะกันน็อกเลยเนาะวันนั้นต่อยอยู่เวท100
น็อกครับ 22 ครับ
ก็เวทนี้เลยแต่วันนี้มาป้องกันแชมป์ใช่ป่ะที่วันนี้เข็มขัดอยู่ที่เราเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ไม่ให้ใครเอาไปแน่นอน
ครับผม
เมื่อเช้ามาแวนลดเท่าไหร่
6.5ครับ
.5 ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วไฟนี้คุมมากี่กิโล
ครับผม ก็4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก100บวกเนาะคนจังหวัด
ตั้งครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากทุกคนครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกลับบ้านเหมือนเดิมเข็มขัดอยู่ที่เราเหมือนเดิม
ครับผม ครับ
วันนี้ขอให้โชคดีครับ